สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Roblox Map Grow A Garden กันอีกแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยว EP นี้จะพาท่านผู้ชมมาดูกิจกรรมใหม่ที่เพิ่งอัปเดตมาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเลยนะครับก็กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมชื่อว่ากิจกรรม Fall Market นะทุกคนเนาะซึ่งเป็นกิจกรรม ฤดูใบไม้ร่วง หลักๆเลยก็คือในกิจกรรมนี้ไม่ได้มีอย่างอื่นอัปเดตนะทุกคนอย่างเช่นพวก seed พวกอะไรเงี้ยจะไม่มีอะไรอัปเดตเหมือนเดิมทุกอย่างเลย ซึ่งจะสังเกตได้ว่าในนี้จะไม่มีอะไรมาเพิ่มเลยสักอย่างเดียวนะ ยังเหมือนเดิมทุกอย่างเป๊ะๆเลย แล้วก็ในร้านกงร้านเกียร์ก็ไม่มีเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูร้านไข่ก่อนเลยดีกว่า ร้านไข่นี้ก็เหมือนเดิมนะ อันนี้เลยนี่ไข่จะเป็นเหมือนเดิมหมดทุกอย่างเลยเห็นป่ะเนี่ยไอ้พวกนี้ปลดล็อกก็ไม่มีอะไรมาเพิ่มนะ ส่วน cosmetic หรือว่าพวกร้านเกียร์ตรงเนี้ยเนี่ยป่ะก็ไม่มีนะ มีเหมือนเดิมทุกอย่างเลยตรงนี้เห็นป่ะทุกอย่างเหมือนเดิมเป๊ะๆเลย ร้าน seed อะไรก็ craft ได้เหมือนเดิมไม่มีปกติไม่มีผิดพลาดอะไรนะ ไม่มีเพิ่มด้วยไอพวกนี้ก็ไม่เพิ่มนะทุกคนตรงนี้ไม่เพิ่มเลยตรงอีเวนต์นี้กิจกรรมรอบนี้สัปดาห์นี้ก็คือจะง่ายนิดนึงนะจะมีแค่ตรงกลางอย่างเดียว ตรงกลางตรงนี้จะคล้ายๆ เป็นการผสมผสานระหว่างหลายๆกิจกรรมที่ผ่านมานะทุกคน เอากิจกรรมทัวร์เอากิจกรรมพวกเซนหรือ summer อะไรมารวมๆกันเงี้ย เช่น ที่จะหมายถึงก็คือตรงนี้ทุกๆการอัพทุกครึ่งชั่วโมงเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะเขาก็จะเหมือนกิจกรรมทัวร์ไง ตอนนี้เขาจะเอา tropical plant ก็คือเป็นผลไม้หน้าร้อน ก็เนี่ยเอามาใส่ให้เขาครบ 500 แต้มก็จะอัพเป็น1เลเวล1 2 3 4 ไปเรื่อยนะเป็นแต่ละเลเวลนะ ซึ่งที่พี่บอกว่าเขาเอากิจกรรมเซมกับกิจกรรมถั่วมารวมก็คือ กิจกรรมถั่วเขาจะเอาผลไม้ที่เราต้องการแต่ในครึ่งชั่วโมงนั้นๆ แล้วก็กิจกรรมเซนก็คือจะเป็นการอัพเลเวลเหมือนกันนะไอ้ถั่วกับเซนนี่แหละคล้ายๆกันอย่างนี้แหละ เป็นการอัพเลเวลอันนี้เหมือนกัน ซึ่งเลเวลในการอัพคือจะอัพได้เยอะๆเลยนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาดู shop นี้ก่อนนะป่ะ พอเขาอัพแล้วปุ๊บเขาก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆเนี่ยหลักแต่ที่มันจะแตกต่างจากตรงอื่นนิดนึงคือรอบนี้เราจะไม่สามารถใช้ shackle re ได้แล้ว แต่ทุกๆการอัพหนึ่งครั้งน่ะ1เลเวลปุ๊บ shop ตรงนี้จะ re ด้วยนะทุกคน shop 4 shop นี้จะ re หมดเลยนะ แล้วพอเวลาอัพหนึ่งครั้งปุ๊บมันก็จะทำการ re cooldown 5นาที เพื่อจะทำการส่งผลไม้ใหม่ได้อีกนะ พอถึงครบครึ่งชั่วโมงปุ๊บเขาก็จะเอาผลไม้อย่างอื่นแทนไงทุกคน มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าร้านแรกเป็นร้าน pet shop แรก ๆ เลยจะเปิดมาแค่อันนี้ก่อน พอเลเวล2เลเวล3ก็จะมาเปิดอันนี้ไปเป็นเลเวล7ก็จะเปิดตัวนี้อ่ะอันนี้เป็น chipmunk นะทุกคนเขาบอกว่าเป็นทุกๆการเก็บผลไม้โดยการใช้ Harvest Tool หรือสวิงในการเก็บก็จะมีโอกาส consume หมายถึงว่าจะมีโอกาสได้เพิ่มนะทุกคน อันนี้ส่วนกระรอกแดงกระรอกแดงอันนี้ก็จะเป็นมันจะมี ability ทำการให้เหมือนกันน่าจะเป็น cooldown ไอ้นี่หรือเปล่าอันนี้ให้มันลดลงหรือเปล่าเพราะปกติมัน cooldown แค่ 5 นาทีแต่ถ้าเกิดผิดขออภัยนะเขาบอกว่า next start cooldown วะน่าจะเป็นอันนี้แหละทุกคนเนี่ยอันนี้แหละน่าจะเป็นอันนี้แหละถ้าจำไม่ผิดก็น่าขออภัยด้วยนะ ต่อไปก็คือเป็นไอ้พวกนี้เป็น marmot นะทุกคนอันนี้เป็นตัวคล้ายๆตุ่นหรือพังพรปะ ทุกๆ กี่นาทีก็แล้วแต่เขาจะทำการขุดดินเพื่อทำการหาเมล็ดพวก fall event ตรงเนี้ยในกิจกรรมอีเวนต์น่ะน่าจะใช่นะทุกคนแต่อันนี้มันบังนิดนึงก็เลยจะอ่านยากนิดนึงนะส่วนอันนี้ก็คือเป็น Sugar Grinder นะทุกคนเป็นตัวอะไรไม่รู้อะสัตว์เลี้ยงอะไรไม่รู้ เป็นการ Copy Mutation จากผลไม้อื่นไปให้อีกผลหนึ่งนะอันนี้นะ ส่วนอันนี้อันสุดท้ายเลยเป็นระดับ DY ด้วยนะ เป็น Space Squirrel เป็นกระรอกอวกาศนะทุกคน เขาบอกว่ามันจะทำการapply mutation void touch นะทุกคนเป็นสถานะแอดมินเลยนะ อันเนี้ยแนะนำให้ปลดล็อกจนถึงเลเวล17นะทุกคนเราก็จะได้ปลดล็อกอันนี้ไปด้วยนะ คือตอนเนี้ยใน shop ทุกๆ shop จะต้องปลดล็อกจนถึงเลเวล17 เลยนะ ตอนนี้เราพี่เล่นมาในกิจกรรมนิดนึงนิดนึงแล้วแหละ ก็ปลดเลเวล4แล้วเดี๋ยวเราจะทำให้ดูกันด้วยนะ ส่วนร้านนี้เป็นร้าน seed นะทุกคน ตอนนี้ปลดปกติจะปลดอันนี้พับพี่ปลดมาแล้วประมาณ 2-3 อันนะ อันนี้เป็น turnip แล้วอันนี้เป็นพาสลีย์เป็นคล้ายๆผักชี แต่ว่าจะไม่มีกลิ่น อันนี้เป็น Meyer lemon แล้วก็นี่เป็น Carnival Pumpkin แล้วก็อันนี้เป็น Nifosia อันนี้ไม่รู้คืออะไรนะทุกคน Golden Peach เป็นพีชสีทอง แล้วก็อันนี้เป็น Maple Raisin อันนี้จะเป็นผลไม้อีกหนึ่ง seed อีกหนึ่งชนิดที่เป็นระดับเดียวกับ Bone Blossom นะทุกคนปกติแล้วมันจะมี DY กับ Prismatic ใช่ไหมซึ่งTranscendent อาจจะมีแค่ Bone Blossom อันเดียว ผลไม้อันนี้ได้ข่าวมาว่าราคาจะใกล้เคียง Bone Blossom มากอาจจะถูกกว่ากันนิดหน่อย แต่จะเป็นอีกหนึ่งผลเป็นผลที่ 2 ที่มีระดับเดียวกับ Bone Blossom นะแนะนำให้ปลดล็อกจนถึงเลเวล17นะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้มาซื้อกันเพราะว่าโอกาสที่มันจะออกก็จะไม่เยอะเหมือนกันนะ นอกจากว่าน้องๆจะปลดล็อกแล้วแล้วใช้ Robux ซื้ออย่างเงี้ยก็จะได้เลยนะทุกคนไปเดี๋ยวเรามาดู seed ถัดไปกันดีกว่ามาดู shop ถัดไปดีกว่า shop อันนี้เป็น cosmetic ของตกแต่งปกติเป็น slider ใบไม้ แล้วก็เป็นเมธงเมเปิลเป็นว่าวแล้วก็เป็นไอ้นี่พวกน้ำพุนะทุกคนอันนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะ ไม่รู้ว่าไอ้พวกนี้จะมีความสามารถอะไรหรือเปล่า อันนี้ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะทุกคน ส่วนอันนี้เป็นร้านเกียร์ผวดผิงห้อย อ๋ออาจจะเป็นคล้ายๆตะเกียงปะไปวางตำสวนแล้วจะมีแสงอันนี้ ส่วนอันนี้มันเป็น lantern น่าจะ light up the sky อ๋อ มันเป็นเหมือนโคมไฟไปนี่เป็นโคมไฟประดับ maple kite อันนี้เป็นเครื่องดูดอันนี้นะ ดูดใบไม้ ส่วนอันหลังๆนะอันล่างๆอะถ้าจะดีนิดนึงนะ นับตั้งแต่ไอ maple syrup มันจะให้ EXP 50 ถ้าเอาไปให้สัตว์เลี้ยงกินจะได้ให้ EXP 50 point อันนี้ส่วนอันถัดมาก็เป็น sprinkle maple sprinkle จะทำให้โตเร็วขึ้น แล้วมีโอกาสทำให้ผลไม้ที่เป็นผลไม้ที่มาจากกิจกรรมเนี้ยติดสถานะและโตไวขึ้นไงทุกคนอันนี้แหละ อาจจะพูดดูขัดๆนิดนึงนะทุกคนมันอ่านแปลกๆนิดนึงนะไอ้ bonfire นี้จะทำให้อ๋อทำให้เราทำอาหารเร็วขึ้น อันนี้ง่ายๆเลยทุกคนHarvest Basket นี่ก็คืออ๋อเป็นการเก็บเอาอาหารในนี้แล้วเอาไปให้สัตว์เลี้ยงเราเป็นว่า feed all the pet คือแบบให้สัตว์เลี้ยงกินทุกตัวพร้อมๆกันเลย อันนี้เป็น Maple Leaf Charm นี่เป็นการ summon เป็นการเขาเรียกอะไรเป็นเสกฝนมาน่ะ เป็นการเรียกฝนนั่นแหละเนาะทุกคนน่าจะแปลไม่ผิดก็ประมาณนี้แหละ Frost Rain ส่วนอันสุดท้ายนี่คือค่อนข้างดีเหมือนกันนะ มันเป็นการ reset สัตว์ให้เรากลับไปเป็นเลเวล1 แล้วก็เป็นการสุ่ม mutation ด้วยอย่างเช่นเราเอาสัตว์เราเลเวล50ไปใส่เครื่องใช่ไหมเราก็ต้องรอ1ชั่วโมงเนี้ยโอกาสสุ่มจะได้สถานะนู้นนี่นั่น rainbow อะไรก็แล้วแต่แต่อันนี้เราเอาไปให้สัตว์เรากินเลยสัตว์เราตั้งแต่เลเวล40ขึ้นไปนะจะรีกลับมาเป็นเลเวล1เหมือนกันใส่เครื่องแต่เราไม่ต้องรอไงเราก็มีโอกาสได้สถานะมาด้วยเลยแต่ก็ต้องลุ้นเหมือนกันกับการใส่เครื่องนะทุกคนมาทุกคนเดี๋ยวพี่จะพาน้องๆมาลองทำกิจกรรมกันสักนิดหนึ่งก่อนดีกว่าก่อนเราจะจากไปใน EP นี้นะทุกคนในการอัปเดตกิจกรรมกันเนาะเขาเอาผลไม้หน้าร้อนนะเดี๋ยวพี่จะพาน้องๆไปเก็บกันก่อนว่ามันหมายถึงอะไรนะทุกคนเวลาเราเก็บแล้วว่าเราก็จะได้อะไรบ้างเดี๋ยวพี่ขออนุญาตอาหาไอ้ที่สวิงเก็บนิดนึงนะ แล้วจะเก็บทีเดียวเลยดีกว่า harvest กิจกรรมนี้ทำไม่ค่อยยากนะทุกคนจริงๆแล้วทำง่ายมากเลยนะซึ่งผลไม้หน้าร้อนก็น้องๆก็น่าจะรู้กันอยู่พวกมะม่วงเนี่ยก็ได้มะพร้าวก็ได้นะเราจะเก็บไปใส่ทีเดียวเลยดีกว่าง่ายดีจะได้ไม่ต้องมาค่อยวิ่งไปวิ่งมาอยู่นะทุบเก็บตรงนี้ก็ได้ โอเคอีกอันหนึ่งโอเคน่าจะพอแล้วแหละแค่500แต้มนี่มันไม่เยอะนะมันไม่เหมือนกิจกรรมไอ้ถั่วกิจกรรมถั่วมันเอา700 ถึง 900แต้มมันก็จะเยอะนิดนึงเดี๋ยวเราจะให้ทั้งหมดไปเลยเดี๋ยวน้องๆจะคอยดูนะว่าเวลาตอนแรกเมื่อกี้เราซื้อซีดเป็นซื้อไข่ไปแล้วใช่ไหมมันยังไม่รีใช่ไหมเราจะเอาผลไม้มาใส่ตรงนี้เลย ให้ไปเลยสมมติอันนี้เป็นการถามเขาว่าอันแรกถามว่าเธอคือใครอันที่2คือเป็นการให้ทีละผลอันที่3ให้ทั้งหมดอันที่4ก็กดออกกดคือยกเลิกไปที่เราไม่ต้องคุยนะเราให้ทั้งหมดไปเลยดีกว่า200ยังไม่พอเดี๋ยวเราไปเก็บมาเพิ่มดีกว่าตอนนี้เราน่าจะเก็บมาไม่พอแสดงว่าต้นผลไม้เรายังออกไม่ครบไงเดี๋ยวขออนุญาตหาเก็บนิดนึงนะมันน่าจะมีมะม่วงอยู่ประมาณ 2-3 ต้นนะทุกคนพี่ก็จำไม่ได้เหมือนกันเอาไม่มีตอนนี้มันขาดอะไรนะไอ้นี่มันใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้พี่ก็จำไม่ได้เหมือนกันเนี่ยโอเคผลไม้หน้าร้อนหน้าร้อนมันมีอะไรบ้างพี่ก็จำไม่ได้แฮะแตงโมด้วยไหม แตงโมไหม แตงโมเหมือนจะใช่นะ องุ่นไม่รู้เป็นหรือเปล่าใช่หรือเปล่า ลองอันนี้ไปด้วยอ่ะ เราค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆเราปลูกมันน้อยไงเราปลูกจากกิจกรรมที่แล้วเราก็เลยไม่ได้ปลูกเพิ่มนะก็ลองไปก่อนถ้าไม่งั้นเดี๋ยวก็ต้องรอให้มะพร้าวออกนิดนึงโอเคแสดงว่ายังไม่ถึงนะยังไม่ถึงเดี๋ยวต้องรอมะพร้าวนิดนึงเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะไอ้โกโก้มันได้หรือเปล่าวะทุกคนถ้าโกโก้ได้ก็จะดีนะ แอปเปิลโกโก้เดี๋ยวลองดูนิดนึงนะขอเก็บอีกสักนิดนึงผลไม้หน้าร้อนนี่เราไม่ค่อยรู้เลยนะสตรอเบอรี่ได้ไหม เผื่อได้เก็บไปก่อนเก็บมั่วๆไปก่อนแคคตัสก็เหมือนจะใช่นะทุกคนเก็บไปด้วยเก็บไปด้วย อ่ะไปใส่อีกรอบนึงถ้าได้ก็คือสำเร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้ไข่จะรีจริงหรือเปล่า เก็บ แล้วก็ใส่ ปั๊บเขาให้ไม่ได้เลยนี่ทุกคนโอเคถ้างั้นเดี๋ยวพี่ขอรออีกสักแป๊บหนึ่งดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราให้ผลไม้เราออกก่อนเดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่
A few moments later.
มาทุกคนระหว่างรอเวลาให้ผลไม้มันโตนะทุกคนก็มันก็เปลี่ยนไปที่เรียบร้อยแล้วมันเปลี่ยนไปเป็น fruit แล้วก็ค่อนข้างจะง่ายนั่นเองเดี๋ยวเราไปเก็บเพิ่มกันดีกว่าเพราะถ้าเกิดเป็น fruit เนี่ยมันจะได้หลายอย่างนะทุกคนนอกจากจะอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นผลนะเป็นไม้ผลนะมันได้หมดเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองเก็บกันด้วยนะซึ่งตอนเนี้ย เราจะมีแอปเปิลด้วยนะเดี๋ยวเราจะเอาแอปเปิลไปใส่ด้วยเพราะว่าตะกี้มันแอปเปิลมันใช้ไม่ได้นะ tropical fruit ไม่ใช่มันเป็นแค่มะพร้าวกับพวกมะม่วงพวกอะไรอย่างนี้นะทุกคนแต่ถ้าเกิดเป็นไม้ผลอย่างเงี้ยเราคิดว่าเราน่าจะได้เยอะไม้ผลเรามันจะมีเพิ่มแล้วรอมาสักพักหนึ่งพอดีมันโตไม่ทันไงมันก็เลยรีไปซะก่อนไปเดี๋ยวเราลองไปใส่กันก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะให้น้องๆดูด้วยว่าที่เราหมายถึงอะไรนะทุกคนเวลามันรีอ่ะเราอย่างที่บอกมันใช้เงินรีไม่ได้ไงมันก็ต้องทำการมาส่งเรื่อยๆเห็นปะเนี่ย ใกล้ละไปเดี๋ยวเรามาเก็บต่อสตรอเบอรี่ก็อาจจะได้ด้วยก็ได้นะเดี๋ยวพวกเบอร์รี่นะเบอร์รี่ก็น่าจะเป็นไม้ผลเหมือนกันนะแต่เราลองเก็บไปด้วย เก็บให้น้องๆดูกันก่อนเลยดีกว่านี่เก็บไปให้หมด คิดว่าน่าจะได้นะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นผลนะได้หมดไปเดี๋ยวเราไปส่งนี่ดูกันสักนิดหนึ่งเลยดีกว่า เอ้ยมันขาดแค่ไม่ถึง100นี่ทุกคนเมื่อกี้เราใส่ไปแล้วนิดนึงไม้ผลใช่ไหมถ้าเป็นไม้ผลนี่แน่ๆอยู่แล้วได้เยอะเลยนี่ไงทุกคนเรียบร้อยเห็นป้าแรกส่งตรงนี้ปุ๊บได้ของรางวัลด้วยนะได้30 Event Lantern นะทุกคนกิจกรรมแบบให้ โคมไฟให้เราว้าไปตรงจุดกลางมาเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้เห็นป้านี่ไข่รีเป็นที่เรียบร้อยแล้วไข่เมื่อกี้ลืมรีวิวไปนะทุกคนไข่นี่จะมีสัตว์อีก 5-6 ชนิดเลยนะซึ่งจะมีโรบินเป็นนกมี badger ตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็มี grizzly bear เป็นหมีนะทุกคนแล้วก็มี barn owl เป็น barn นกคูก barn นะทุกคนแล้วก็เป็นหงส์สีขาวอันนี้สถานะยังไม่รู้นะทุกคนยังไม่ได้ดูรีวิวหรือด้วยซ้ำก็เลยยังไม่รู้ว่าตอนนี้มันเป็นสถานะมันช่วยทำอะไรได้บ้างแต่หลักๆเลยก็คือมันมีโอกาสสูงแบบพวกนี้นะเดี๋ยวถ้าเกิดมันมีตัวอะไรดีๆหรือว่าสถานะมันดีเดี๋ยวพี่จะมาทำคลิปแยกอีกคลิปหน้าดีกว่านะทุกคนหลักๆเลยก็จะประมาณนี้นั้นป่ะเนี่ยก็จะเริ่มปลดล็อกไปเรื่อยๆป่ะปลดล็อกไปเรื่อยๆเลยนะเดี๋ยวดู shop นี้ด้วย shop นี้ปลดหรือยัง shop นี้ก็รีเหมือนกันรอบนี้มีอันนี้มาเห็นป่ะทุกคนอันนี้มาปลดแล้วป่ะนี่ตะกี้มันยังไม่ปลดเห็นป่ะ pumpkin อันเนี้ยมารอบนี้มาปลดแล้วทุกคนเห็นป่ะสังเกตดูจะเดินแบบนี้แหละไอ้ cosmetic ถ้าไม่อยากได้ก็ไม่ต้องซื้อก็ได้นะส่วนตัวพี่ก็ไม่ค่อยอยากได้เพราะมันเต็มไงกล่อง cosmetic เราไอ้นี่มันเต็มไปแล้ว ส่วนอันนี้เห็นป่ะนี่อันนี้เลยให้ EXP สัตว์เลี้ยงแนะนำไปซื้อไว้ก็ดีเหมือนกันนะปั๊ม XP ซึ่งเห็นป่ะทุกคนเวลาเราส่งปุ๊บเราจะต้องรอ5นาทีไงทุกคนเห็นป่ะเนี่ยก็ยังส่งมาไม่ได้แต่รอบต่อไปก็ยังจะเป็นอันนี้อยู่นะทุกคนเพราะมันเพิ่งจะรีมารี1ครั้งจะอยู่ครึ่งชั่วโมงก็จะรีอีกครั้งไปเอาอย่างอื่นนะทุกคนก็จะประมาณนี้ตอนนี้อัพไม่ยากนะทุกคนคนเดียวก็ทำไหวนะเนี่ยแป๊บเดียวง่ายๆเลยทุกคนโอเคทุกคน EP นี้ก็ต้องขอไว้เท่านี้ก่อนดีกว่านะครับผมทุกคนหากทุกคนชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะแล้ว EP หน้าเราจะมาทำอะไรกันต่อหรือเราจะมาปลูกอะไรดีแล้วพบกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ